อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ 14 ธันวาคม 2568 มวลอากาศเย็นกำลังแรง เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ทำให้มีอากาศหนาวเย็นในวันนี้เป็นวันแรก และมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ก่อนที่จะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด ส่วนภาคใต้ตอนล่างเตรียมรับมือ พายุฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้น คลื่นลมแรง แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันที่ 14 ธันวาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนบริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่จนถึงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังมีกำลังแรงขึ้นอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ดังกล่าวขอให้พี่น้องบริเวณภาคใต้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลเตรียมรับมืออาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มพี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองส่วนพี่น้องเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งเนื่องจากมีคลื่นสูงบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมากกว่า 3 เมตรค่ะประเทศไทยตอนบนเริ่มมีอากาศหนาวเย็นในวันนี้เป็นวันแรกอุณหภูมิจะลดลงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก 3-5 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียส ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคบริเวณภาคเหนือ วันนี้จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ โดยส่วนใหญ่จะตกบริเวณตอนบนของภาคเหนือ ได้แก่เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-21 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 25-31 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 7-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20% ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี บุรีรัมย์ และนครราชสีมา หลังจากนั้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส มีลมหนาวพัดค่อนข้างแรงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-22 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 27-33 องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 12-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยจะมีฝน20%ของพื้นที่ ได้แก่ลพบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 27-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทรา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในช่วงเช้า โดยจะมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือของไทย รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางด้านหน้าเทือกเขาและภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ยังมีฝนกันได้เล็กน้อย ภาคใต้ตอนล่างวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีโอกาสเกิดฝนประมาณ40-60% ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตปรากฏการณ์เอนโซ ซึ่งอยู่ในภาวะลานีญากำลังอ่อนในเดือนธันวาคม ภาวะลานีญาลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย มีความเร็วของลมค่อนข้างแรง จึงทำให้เกิดฝนในฤดูหนาวปีนี้ 2568 ปรากฏการณ์ลานีญายังคงอยู่ที่ประมาณ 51% ภาวะความเป็นกลางจะอยู่ที่ประมาณ 48% ในเดือนธันวาคม ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงประมาณเมษายน ปรากฏการณ์ลานีญาจะอ่อนกำลังลงเข้าสู่ภาวะความเป็นกลางหรือนิวทรัล ตั้งแต่เดือนมกราคมจะอยู่ที่ประมาณ 61% เดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเป็น 71% เดือนมีนาคมประมาณ 85% เดือนเมษายนลดลงภาวะความเป็นกลางอยู่ที่ประมาณ 68% หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมจะลดลงเหลือเพียง 59% และเดือนมิถุนายนเหลือเพียง 52% กราฟแท่งสีแดงคือภาวะเอลนิโญลมฝ่ายตะวันออกจะไม่พัดปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้อ่าวไทย จะเหลือเพียงลมประจำฤดูกาล เช่นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงฤดูหนาว และลมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงฤดูฝน ในบริเวณประเทศไทยจะเริ่มได้รับอิทธิพลทางอ้อมจากปรากฏการณ์เอลนิโญกราฟแท่งสีแดงในเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นเป็น 26% ในเดือนพฤษภาคมจะเป็น 35% และเดือนมิถุนายนเป็น 41% ซึ่งมีแนวโน้มว่าปรากฏการณ์เอลนิโญเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2569 เป็นต้นไป เตรียมรับมือภาวะฝนน้อยลง ภาวะโลกร้อน อาจทำให้อากาศแปรปรวน เมื่อมีอากาศร้อนอบอ้าว ความชื้นที่ได้จากทะเลระเหยกลายเป็นไอน้ำ อาจมีพายุเกิดขึ้น และมีพายุไซโคลนเกิดขึ้นฝั่งตะวันตกของไทยได้ในช่วงฤดูฝน และปรากฏการณ์เอลนิโญนี้จะทำให้ลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้านั้นพัดอ่อนกำลังลง อัปเดตลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 5,500 เมตร ในวันนี้มีสัญญาณของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน วันนี้จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว ประกอบกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมไอโซบาร์ที่ 1014 ถึง 1018 พาดผ่านบริเวณประเทศไทยในวันนี้ ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำอากาศจะเริ่มหนาวเย็นลมจะพัดแรงลมระดับบนนำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยด้วยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบน อุณหภูมิในช่วงวันที่ 14-16 ธันวาคมอาจลดลง คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้จะพัดต่ำลงมาจนถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วงประมาณวันที่ 19 จนถึงประมาณวันที่ 24 ธันวาคม ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทยในระยะนี้ค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดิน 750 เมตรขึ้นไปวันนี้เส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีความชันและถี่มากขึ้นไอโซบาร์ที่ 1012 จนถึง 1018 พาดผ่านประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกมีความเร็วของลมประมาณ 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคกลางมีความเร็วของลมประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก 52 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและภาคใต้ตอนบน 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคเหนือนั้นถึงแม้ว่าจะมีลมพัดอ่อนแต่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมอากาศจะหนาวเย็นจาก2ปัจจัยบริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สงขลาจนถึงนราธิวาสจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกลงมาปกคลุมที่อ่าวไทยด้วยรวมทั้งภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรบริเวณดังกล่าววันนี้อาจมีฝนลดลง เช้าวันนี้อุณหภูมิบริเวณตอนบนของไทยเริ่มมีอุณหภูมิลดลงต่ำสุดประมาณ 17-20 องศาเซลเซียสตั้งแต่เชียงรายพะเยาน่านแพร่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 14 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือตอนล่างจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-23 องศาเซลเซียส เช้าวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดตอนบนอยู่ที่ประมาณ 19-20 องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-23 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น 23-24 องศาเซลเซียสและภาคใต้อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเช่นกันค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยระยะนี้อุณหภูมิเริ่มลดน้อยลงและมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงหนาวทั้งลมหนาวทั้งฟ้าค่ะ ฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF เช้าวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม อาจมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอท่าวังผา อำเภอบ่อเกลือ อำเภอสองแคว ทุ่งช้าง จังหวัดน่าน อำเภอจุน อำเภอภูกามยาว อำเภอเมืองพะเยา อำเภอปงและเชียงม่วน จังหวัดพะเยา อำเภองาว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง จะมีฝนปรอยในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ส่วนตอนล่างของภาคเหนือ ในจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร มีเมฆครึ้ม มีฝนปรอย เป็นฝนละอองได้เท่านั้นค่ะ ช่วงบ่าย วันที่ 14 ธันวาคมประมาณ 15 นาฬิกา จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดน่าน ได้แก่อำเภอท่าวังผาสันติสุข แม่จริม อำเภอบ่อเกลือ อำเภอภูเพียง เวียงสา อำเภอเมืองน่าน อำเภอท่าวังผา จังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา อำเภอภูกามยาว อำเภอแม่ใจ อำเภอปง และเชียงม่วน ลำปาง จะมีฝนที่วังเหนือ อำเภองาว อำเภอแจ้ห่ม อำเภอเมืองปาน เชียงใหม่จะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเชียงดาว อำเภอเมืองเชียงใหม่ แม่วาง จอมทอง แม่แจ่ม จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีฝนปรอยเกิดขึ้นที่ขุนยวม อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า แม่เสรียง สบเมย จังหวัดตาก มีฝนเล็กน้อยที่บริเวณอำเภอแม่ระมาด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคเหนือจะมีฝนปรอยหลังจากนั้น อุณหภูมิจะลดลง อากาศหนาวเย็นลง มีลมพัดแรงปกคลุมบริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น เป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัวเพราะลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรง ไอโซบาที่ 1016 ถึง 1020 พัดผ่านที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่บึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู และจังหวัดเลย อุณหภูมิจะลดลง มีลมพัดแรงจากลมหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงปกคลุมที่จังหวัดอำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เตรียมรับมืออากาศหนาวหนักจากลมหนาวค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออก เช้าวันนี้อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ไอโซบาที่ 1014 ถึง 1016 พาดผ่าน อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น สูงสุดของอากาศเย็นคือ 22.9 องศาเซลเซียสค่ะ ในวันนี้โอกาสเกิดฝนจะน้อยมากบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก เนื่องจากมีอากาศจมตัวเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุม บริเวณภาคใต้เช้าวันนี้เริ่มมีสัญญาณฝนปรอยเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิวท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพร ทุ่งตะโก หลังสวน ละแม พะโต๊ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมือง ท่าศาลานพิตำ พิปูน พรหมคีรี เชียรใหญ่ หัวไทร ปากพนัง ชะอวด จังหวัดพัทลุง ควนขนุน อำเภอเมือง เขาชัยสน บางแก้ว ปากพยูน และตะโหมด จังหวัดสงขลา ระโนด สทิงพระ กระแสสิน สิงหนคร และสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ใกล้กับแนวชายฝั่ง ปานาเระ สายบุรี มายอ ไม้แก่น จังหวัดนราธิวาส ยี่งอบาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาส ตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี ช่วงเช้ามีฝนเกิดขึ้นและช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองตกหนักในจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เตรียมรับมือรวมทั้งพัทลุงค่ะ ช่วงบ่ายวันที่ 14 ธันวาคม บริเวณภาคใต้ตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสจะมีฝนไปจนถึงเช้าของวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ มวลอากาศเย็นมีกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิลดลงไปจนถึงประมาณวันที่ 17 ธันวาคม วันที่ 18 ธันวาคม มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อย ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย ช่วงนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณวันที่ 18 ถึงประมาณวันที่ 24 ธันวาคม หลังจากนั้นในวันที่ 25 ธันวาคม อากาศจะหนาวเย็นกลับมาอีกครั้ง เพราะมวลอากาศเย็นกำลังแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ